ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนที่จะมาทำการไลฟ์สดนะครับ แต่วันนี้พิเศษนิดนึงวันนี้จะเป็นการเลคเชอร์ในเรื่องของ Inter Trading นะครับ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ เทคนิคชั้นค่อนข้างชั้นสูงมากเลยนะครับ เป็นสมัยใหม่ นะครับ นะครับ ที่มีการนำเสนอโดยจอห์นเมอร์ฟี่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็พัฒนากันมา จอห์นเมอร์ฟี่นำมาพัฒนาอีกทีหนึ่งมีคนแรกคนหนึ่งนะครับ จะเป็นการวิเคราะห์ ภาพรวมทั้งโลกเลยนะครับ ในสินทรัพย์ สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถส่ง คำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ในเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ในเพจของ Money Station ได้เลยนะครับ ว่าคำถามหุ้นรายตัวเป็นยังไง ตัวไหนควรซื้อตัวไหนควรขายนะครับ ว่าในพอร์ตควรจะปรับปรุงอะไรกันบ้าง นะครับ เรามาพูดถึงตัว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว Inter Trading นะครับ เป็นการวิเคราะห์เทคนิคผสมกับ กับปัจจัยพื้นฐาน ในแง่การความสัมพันธ์ของสินทรัพย์สี่ตัวนะครับ ในโลกนี้เนี่ย มันก็จะมีสินทรัพย์อะไรบ้าง นะครับ อัน อันที่หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ สินทรัพย์ที่มีความสัมพันธ์กันที่เราจะเห็นกันนะครับ ก็มี commodity commodity ก็ประกอบด้วยทองคำน้ำมัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นเรื่องของทองคำเป็นหลัก นะครับ commodity แล้วก็ประกอบด้วยค่าเงิน นะครับ เอ่อ currency นะครับ ก็คือตัวค่าเงินของ ยู เอส ดอลลาร์เป็นหลัก นะครับ มันจะมีความสัมพันธ์ ที่ทางเดียวกัน และการที่สามก็คือสต็อกก็คือตัวดาวโจนส์คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ตัวที่สำคัญที่สุดเลยคือคือตัว yield curve นะครับ ตัว yield curve เนี่ยจะเป็นตัว ตัวอะไรเดียตัว ตัว ตัวบ่งบ่งบอกถึงภาวะตลาด bearish bullish ของตลาดหุ้นทั่วโลก รวมถึงทั้งทองคำทั้งน้ำมันด้วย นะครับ เพราะว่า yield curve เนี่ย มันเป็น เป็นผลตอบแทนในพันธบัตรรัฐบาล นะครับคราวนี้เรานิยมดูกันระยะสั้นกับระยะ ระยะกลางนะครับ ถ้าจำกันได้ นะครับก็จะเป็นตัว ก็คือความ ความสัมพันธ์ระหว่าง เรียกเราเรียกว่าสเปรดนะครับของเอ่อในตัวของพันธบัตรสองปีกับสิบปีนะครับ ถ้าเราจำกันได้ในช่วง ปีสองปีที่ผ่านมานะครับที่ ตกตกใจกันใหญ่นะครับว่าเกิดเอ่อ yield curve inverted inverted yield curve นะครับ ที่สเปรดลงไปติดลบแล้วก็เป็นสัญญาณของ recession ในหลายครั้งที่ผ่านมาสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงนะครับ นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ในช่วง ประมาณ ปลายปีที่แล้วนะครับก่อนจะเจอโควิดเนี่ยเราเจอกับ Inverted Yield Curve ติดลบไป รอบที่หลายรอบนะอันนี้ก็เป็นรอบล่าสุด นะครับซึ่งสะท้อนว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังจะถดถอย recession นะครับซึ่งก็ส่งผลให้ดาวโจนส์ลงลง ลงเยอะเลยนะครับ เนี่ยดาวโจนส์ลง พอดีเจอโควิดด้วย นะครับคราวนี้เรากลับมา ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายโจไบเดนอะไรหลายอย่างเราคงไม่ต้องพูดเยอะแต่ว่าตลาดไม่ตลาด เอาปฏิกิริยาของตลาดดีกว่านะครับก็คือ yield curve เอ่อ spread นะครับ ของสองปีกับสิบปีเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับขยับขึ้นเรื่อยๆ นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งมันสะท้อนว่าตลาดเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังจะดีแล้ว นะครับ อันที่สองการที่ เอ่อ yield curve มี upward ลักษณะนี้เนี่ยเป็นขาขึ้นแบบนี้เนี่ย มันส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับ ให้ค่าเงินดอลลาร์ มีแนวโน้มอ่อนค่าลงนี่คือจุดแล้วเราก็เริ่มจะเห็นแล้วนะทำไมว่าทำไมดอลลาร์ถึงถึงอ่อนค่าลงนะครับ นะครับ นี่ก็คือค่าเงินดอลลาร์ นะครับมันจะมันจะ ไปคนละทิศกับกับในตัวของ นี่มันมัน มันกำลังจะหลุดแนวรับใหญ่ลงไปแล้วครับซึ่งจะทำให้ดอลลาร์แข็งเอ้ยอ่อนค่าลงอีก นะครับ แนวรับสุดท้ายคือตรงนี้นะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ซึ่ง มีแนวโน้มหลุด หลุดได้ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มาทำไม commodity ก็คือทองคำลงเละเทะเลยนะครับ เรามาดูตัว อันนี้ก็คือค่าเงินบาท ที่แข็งค่าเกิดจากค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าเยอะมาก นั่นก็คือทำให้เกิดกระแสฟันโฟไหลเข้ามาอย่าง อย่าง อย่างหนักเลยนะครับ นะครับซึ่งหุ้นเราก็ขึ้นอย่าง กระทิงดุเดือดมากบ้าคลั่งใช้คำว่าบ้าคลั่งก็ได้นะครับ สองอาทิตย์ขึ้นสองร้อยกว่าจุดนะครับรวดเร็วมาก นะครับแล้วประเด็นก็คือว่าอ้าวแล้วมันยังจะเข้ามาอีกไหม เมื่อเราดูตรงนี้เราก็ทราบเหตุผลแล้วว่า yield curve มันยังคงขยับขึ้นแล้วก็ดัชนีดอลลาร์ ก็มีแนวโน้มจะหลุด new low ตรงนี้ลงไปนะครับ เราเราไม่รู้ถึงภาคการส่งออกแล้วนะครับคงยับเยิน ยับเยินอีกนะครับเงินบาทคงหลุดสามสิบบาทลงไป ค่อนข้างแน่นอนนั่นก็คือเม็ดเงินก็จะไหลเข้ามา สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มันเหมือนปีหนึ่งพัน ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ดตอนที่ตอนนั้นนะ มีการแก้กฎหมายให้ บี ไอ บี เอฟ ก็คือเมื่อก่อนเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายเงินทุนได้ นะครับมีการผ่อนปลนให้ให้มีการเปิด บี ไอ บี เอฟ ซึ่ง เราไม่พูดถึงผลมันนะกันผลมันก็ผลเสียระยะต่อไปก็เกิดต้มยำกุ้งเนี่ยแต่ในช่วงต้นของการเปิด บี ไอ บี เอฟ เนี่ย มันทำให้เงินทุนไหลเข้ามาในประเทศอย่างมหาศาลเลยนะครับมันเหมือนเขื่อนแตกอะนะครับแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บ หุ้นก็ขึ้นเลยนะครับเราไปดูของจริงเหมือนกัน วันนี้ mini seminar เลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย หุ้นหุ้นไทยขึ้นตรงนี้นะครับ จากแปดร้อยจุด ใช้เวลากี่ ประมาณวิ่งจริงๆเลยประมาณ สองสาม เดือนตรงนี้นะครับขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้เนี่ย ขึ้นโดย สมัยก่อน เราคงจำกันได้นะครับเอาฟินวัน ธนสยาม ร่วมเสริมกิจอะไรเนี่ยขึ้นกันวัน ซีลิ่งทุกวันนะครับบวกวัน บวกกันเป็นร้อยนะครับหลังตอนหลังๆนะครับก็ก็แต่สุดท้ายก็พังลงมาแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เราต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุดนะครับไม่อย่างที่เราคุยกันนะครับว่าเงินไหลเข้ามาอีกก็ยังมีแนวโน้มจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราต้อง ขึ้นรถตามไปอย่าเสียโอกาสนะครับเรามาดู ภาพรวมละเรามาดู short term เป็นไงวันนี้เอาแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวพอผ่าน high เดิม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ได้นี่ก็จะแรงกว่านี้อีก นะครับภาพรวม น่าจะพักฐานเสร็จแล้วนะครับสำหรับตลาดเรามาดูย่อยลงไปนิดนึงนะครับ นะครับ เรียบร้อยมีสัญญาณซื้อจบการปรับฐานเรียบร้อยนะครับ ก็ เตรียมขึ้นแรงๆอีกแล้วรอบนึง เราให้ target ไว้อยู่มัน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะครับรอบถัดไป โอเคภาพคงชัดเจน นะครับ เรามาดู กันต่อ ในคำถาม ครับ คุณโน้ตคาราบาวกรุ๊ปรู้สึกจะ สวยนะ ยังไม่เบรก ต้องรอเบรกก่อนนะครับถึงจะ follow buy ได้ ชั่วโมงนี้หุ้นเป็นตลาดขาขึ้นเนี่ยกลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็คือซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่านะครับ รอเบรกร้อยยี่สิบหกก่อนนะครับค่อยๆซื้อ ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบหก เบรกได้ค่อยซื้อเพราะว่า target อยู่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ชินเน็ก ไม่สวยเลยจบรอบขาขึ้นแล้วด้วยขึ้นมาเยอะมาก นะครับ คุณธนพร B A L V L A อ้าวสวยอีกตัวหนึ่ง ก็สวยงาม target ยี่สิบสามบาทนะครับ แสงระวี เค ซี อี ยังไม่จบรอบอีกเหรอ <laughs> ระวังนิดนึงนะ คือเดลต้าเนี่ย เขามีมีโบกหนึ่งเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าจะวิเคราะห์ว่าเขาจะเข้า เอ็ม เอฟ ซี ไอ ในปลายในอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าปะหรืออาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้แล้วดิอันนี้ทีนี้สิ้น เอ่อสิ้น แล้วเดลต้าก็เลยขึ้นใหญ่เลยแต่ว่า เค ซี อี อย่าลืมนะครับเขาเป็นพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เขาได้รับผลเสียมากๆเลยนะครับสำหรับตอนค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้ผมถือว่าตลาด error นิดนึงนะครับไปไปฉลองกับเดลต้าเขาด้วย นะครับก็ทยอยขายฮะก็ แล้วแต่ตรงนี้ ตรงไหนก็ได้เป็นแนวต้านหมดเลยนะครับ บีกริม อืมบีกริมสวยนะ ก็น่าเป็นเราแถวห้าห้า ข้างบนนี้นะครับ ในไฮเดิมนะครับห้าสิบห้าหรือห้าสิบเจ็ดไม่ต้องรีบครับ ตอบให้นะคุณสิริกุลนะครับสวัสดีครับคุณสาคร เออน้องกะทิก็มาแล้ว น้องเมย์นะครับ ไอ วี แอล รู้สึกว่ารอบนี้จะเอาจริงนะ ชนอยู่นะครับถ้าทะลุสามสิบเอ็ดบาทได้นี่น่าจะขึ้นแรงๆอีกรอบหนึ่งเลยนะครับแสดงว่า เอ่อจบแล้วพักฐานนะครับ โย จี ซี ไม่ยอม ขนาดนี้ ยังไม่ยอมพักแต่ว่าเจอโรจิสองตัวแล้วไม่สวยแล้วนะครับขายทำกำไรไปก่อนเลยนะครับ โอ้บอสมาก ถ้าอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งก็ยังดี นะครับ คุณแสงชัย ไอ อาร์ พี ซี ก็พักฐานอยู่นะครับ พักฐานอยู่แต่ว่า ก็ระหว่างนี้หนึ่งถ้าหลุดแปดสิบเมื่อไหร่ก็ แนวรับใหญ่มันจะอยู่สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสี่ตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นผมตรงนั้นน่ารับมากกว่า คุณสตางค์ ซี อาร์ ซี ใช่ เข้าโหมดปรับฐานแล้วนะครับ บ้านปู ไปเรื่อยๆเลย เล่นในช่วงนี้นะครับไบเดนมานี่ เขาจะต่อต้านโลกร้อนนะ สงสัยจะได้สิบบาทนะครับ ครับคุณเล็ก สวัสดีครับ ซี พี เอส ซี อืมสวยงาม คงคงได้แปดสิบนะครับ S P C G ทำอะไรเนี่ยลืมไปแล้ว ขึ้นใหญ่เลย ก็ Let Profit Run นะครับ สวยงามนะครับเส้นสิบสามวันก็เอาอยู่ นะครับ อี เอ อ่าวันนี้ก็เป็น buy signal สำหรับ อี เอ ตื้อมานานแต่ตอนนี้เวลาวิ่งก็วิ่งเร็ว แต่เวลาตื้อก็ตื้อตื้อ นะครับคงกลับไปห้าสิบบาทแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับคุณ ลาเนีย นะครับ Asian A S I A N A S I A N จบรอบ ก็เป็น sell on fact นะครับราคาขึ้นมาจาก สามบาทขึ้นมาถึงสิบสี่บาทแล้วก็ประกาศผลประกอบการออกมายอดเยี่ยม หุ้นลงเลยนะครับ เดลต้า ก็ sell on fact นะครับเขาบอกว่าวันนี้จะเข้า เอ็ม เอฟ ซี ไอ มันเข้าก็ไม่เกี่ยวกับเราผมซื้อ big lot ตอนราคาราคาสุดท้ายราคาปิดนะครับ เป็นแค่ sentiment เฉยๆนะครับ ไอ ไอ จี คุณอัน ไม่สวย วิกินตอบไปแล้วเนาะ ซี พี โอ ก็ไม่สวยขึ้นมาเยอะแล้วแหละ ไม่สวยเหมือนกันน่าขายเหมือนกัน เขา เกินกลับมาไฮเดิมแล้วนะ โซนเนี้ยตั้งแต่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเนี่ย ไม่ได้ไฮธรรมดานะ all time high นะครับ ที ที ดับเบิลยู อืมเตรียมจะขึ้นแล้วเหมือนกัน ถ้าทะลุสิบสองบาทสี่สิบได้ก็จะเป็น buy signal แล้วกลับขึ้นไปแถวข้างบนนะครับสิบสามบาทยี่สิบ ตอนนี้น้ำพอแล้วมั้ง น่าจะเป็นผลดีของเขานะครับ พี ที จี อืม ระวังเขาเปลี่ยนตัวเล่นแล้วถ้ามันหลุดแนวรับ สิบเจ็ดสามนี่จะเป็นสัญญาณขายทันทีเลยนะ อืม คุณธนาพรแบม ว่าไม่สวย งบมันไม่สวยอ่ะออกมาผิดหวัง อืมเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย ยากนิดนึง เล่นทุนเล่น ส่วนตัวผมว่าเล่นทีเฟกง่ายกว่า มาดูภาพรวม โอเค ตัวไหนพักก็พักเป็นลักษณะ selective buy นะครับ ตัวไหน ขึ้นก็ขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ดัชนีเริ่มไม่เปลือง ครับ โอเคตอบครบถ้วนแล้วนะครับ ก็มาลุยกันต่ออาทิตย์หน้านะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ